น้อมกราบบูชา คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับทางช่องจิตตะพุทธะ คลิปนี้ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สวดมนต์ถูกวิธี อานิสงส์มหาศาล พลิกฟื้นดวงชะตา เรียกทรัพย์สิน โชคลาภ เงินทอง ชีวิตดีขึ้น เห็นผลทันตา คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะเคยสงสัยว่า ไหว้พระ สวดมนต์มาตั้งนาน ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที การจะไหว้พระ สวดมนต์ และทำให้ชีวิตดีขึ้นนั้น มีหลักอยู่สี่ข้อด้วยกัน ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือ จิตต้องเป็นสมาธิ ขณะสวดมนต์ ข้อที่สอง ให้เทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์ และให้พร ส่วนข้อที่สาม เจ้ากรรมนายเวร ยอมอโหสิกรรม และข้อที่สี่ บุญกุศลได้ส่งผลค่ะ และเมื่อองค์ประกอบทั้งสี่ข้อ ครบถ้วนบริบูรณ์ ชีวิตก็จะพบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาทันตาเห็น เริ่มจากความทุกข์ ค่อยๆหายไป ความสุขใจ ค่อยๆเกิดขึ้น จากนั้น ความสุขกาย สุขใจ พร้อมทั้งทรัพย์สิน โชคลาภ เงินทอง ก็จะตามมาค่ะ ต่อไปจะขอขยายความ หลักการไหว้พระ สวดมนต์ทั้งสี่ข้อ ให้คุณผู้ฟัง ได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง จิตต้องเป็นสมาธิ ขณะสวดมนต์ การสวดมนต์ภาวนา ทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะกวาดบ้าน ถูบ้าน หรือแม้แต่กระทั่ง เปิดเสียงสวดมนต์ แล้วสวดตาม ซึ่งกุศลผลบุญนั้น เกิดขึ้นแค่ชั่วขณะ แต่กำลังบุญยังไม่มากพอ ที่จะแผ่ไปให้ไพศาล ดังนั้น การสวดมนต์ภาวนา ที่ได้กำลังบุญมากพอ ควรจะทำให้จิตเป็นสมาธิ ขณะสวด ซึ่งการสวดมนต์จะคล้ายกับการนั่งสมาธิ ถ้าจิตสงบ ขณะนั่งสมาธิ เพียงชั่วช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังได้อานิสงส์ ผลบุญ มากกว่าการตักบาตร ถวายสังฆทาน ฉะนั้น การสวดมนต์ภาวนา ขณะจิตเป็นสมาธิ ก็จะได้กุศลผลบุญที่มีกำลังมากกว่าเช่นกัน ดังนั้นในขณะที่สวดมนต์จึงให้คุณจดจ่ออยู่กับอักขระตัวอักษรของบทสวด ไม่วอกแวก ถ้าจิตกำลังคิดก็ให้รู้ว่าคิด แล้วดึงกลับมาที่ตัวอักษร เป็นวิปัสสนา หลายคนหลายท่านที่สวดมนต์คิดว่าเพียงแค่สวดให้จบบทเท่านั้น จะทำให้ชีวิตดีขึ้น จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้น ถึงแม้ว่าจะสวดหนึ่งร้อยแปดจบ ก็ยังไม่ได้กุศล เท่ากับสวดเพียงจบเดียว ขณะจิตเป็นสมาธิ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่การสวดมนต์ยังไม่ทำให้เกิดผล ผู้ปฏิบัติจึงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติเป็นประจำ ดังนั้น การสวดมนต์ไม่ใช่แค่หนึ่งวัน หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปี ซึ่งแต่ละคนใช้เวลาไม่เหมือนกัน ที่จะทำให้จิตเป็นสมาธิได้ ในขณะสวดมนต์ ถ้าปฏิบัติก่อน ก็ได้เปรียบก่อน เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ จิตเราก็จะเป็นสมาธิค่ะ สอง ให้เทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และให้พร ทุกๆครั้งที่เราสวดมนต์ก็จะมีเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมอนุโมทนาบุญ เราได้เพิ่มกำลังบุญให้ตัวเองแล้ว เรายังเพิ่มกำลังบุญให้กับเทวดาทั้งหลายอีกด้วย เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศล เราก็ได้บุญเพิ่มมากขึ้น และท่านก็จะประทานพรให้เราได้สมหวัง แต่ด้วยมนุษย์เหม็นสาบกิเลส เทวดาที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราจึงน้อยนัก อย่างมากก็แค่เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ตัว พรที่ได้รับจึงส่งผลน้อย เราจึงต้องทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ เป็นภาชนะที่สะอาด พร้อมที่จะรองรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ด้วยการสมาทานศีลห้า และอัญเชิญเทวดาทุกครั้ง เพื่อให้เทพยดาทั่วสากลโลก มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา เมื่อเทวดามีบุญสัมพันธ์กับเรา หรือมีกำลังบุญมาก ท่านก็จะประทานพรให้แก่เรา ให้เกิดผลได้ทันตา ดังนั้น การไหว้พระ สวดมนต์ ควรปฏิบัติ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง อาบน้ำ ชำระร่างกายให้สะอาด สอง ตั้งเทียนที่เชิงเทียนให้เรียบร้อย จากนั้นทำจิตให้สงบ เริ่มจากจุดเทียนทางซ้าย ให้ระลึกถึงพระธรรม จุดทางขวาให้ระลึกถึงพระวินัย นำธูปสามดอก จุดไฟจากเทียน จากนั้นปักธูปดอกที่หนึ่ง ระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ ดอกที่สอง ระลึกถึงพระบริสุทธิคุณ ดอกที่สาม ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ถ้าไม่สะดวกจุดเทียนก็ไม่เป็นไร แต่ต้องตั้งเทียนและปักธูปเอาไว้ แล้วกราบหนึ่ง พระพุทธเจ้า กราบสอง พระธรรมเจ้า กราบสาม พระสังฆเจ้า สาม บูชาพระรัตนตรัย สี่ นมัสการพระรัตนตรัย ห้า บทชุมนุมเทวดา บทชุมนุมเทวดานี้เป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าได้ไหว้พระ สวดมนต์เป็นประจำ จะสามารถทำให้พระพุทธรูปที่ไม่ผ่านการพุทธาภิเษกกลายเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะเป็นการเชิญเทพยดามาสถิต หรือปกปักรักษา หรือกราบไหว้ พระพุทธรูปองค์นั้นๆ และยังเป็นการเชิญเทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญ การไหว้พระ สวดมนต์อีกด้วยค่ะ หก บทอาราธนาศีล เจ็ด บทนมัสการพระพุทธเจ้า แปด บทไตรสรณคม เก้า บทสมาทานศีลห้า เราต้องสมาทานศีลห้า ชำระจิตใจให้สะอาด ก่อนสร้างบุญกุศลทุกครั้ง กุศลผลบุญนั้นจึงจะส่งผลได้เต็มที่ หลายท่านคิดว่า ถือศีลห้าได้ไม่ครบทุกข้อ ก็เลยไม่สมาทานศีล ซึ่งเป็นความคิดที่ผิด เพราะการสมาทานศีลนั้น เวลาที่เรากำลังทำผิดศีล เราจะระลึกได้ และรู้ตัวเองว่ากำลังทำผิดศีล เมื่อเราระลึกได้บ่อยๆ จิตใจเราจะยกระดับสูงขึ้น ทำให้เลี่ยงการทำผิดศีล และจะสามารถถือศีลได้ครบบริบูรณ์ในที่สุด สิบ บทถวายพร สิบเอ็ด บทชัยมงคลคาถา สิบสอง บทชัยปริตมหากา สิบสาม บทชินบัญชร สิบสี่ บทอิติปิโส สิบห้า บทแผ่เมตตาให้ตนเอง สิบหก บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สิบเจ็ด บทแผ่ส่วนบุญกุศล สิบแปด บทให้อโหสิกรรม ขออโหสิกรรม ถอดถอนสาบาน สิบเก้า บทอุทิศบุญ แผ่เมตตา ครอบจักรวาล สาม เจ้ากรรมนายเวร ยอมอโหสิกรรม คุณผู้ฟังเคยไหมคะ เวลาไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่เคยสมหวัง ไม่เคยได้โชคเลย แต่ทำไมคนอื่น ขอพร ถึงได้ตามที่เขาปรารถนา บางคนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพต่างๆ แล้วชีวิตดีขึ้น แต่บางคนบูชาแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เงินก็ไม่ได้ โชคก็ไม่มี สาเหตุมีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง บุญกุศลน้อย สอง เจ้ากรรมนายเวรคอยขัดขวาง ซึ่งทั้งสองสาเหตุมีวิธีแก้ไข ดังต่อไปนี้ บุญกุศลน้อย ก็ให้ทำบุญเป็นประจำ ไหว้พระ สวดมนต์ ทำทานตามกำลังศรัทธา เมื่อได้เงินจากการทำมาหากิน ก็แบ่งไว้ ทำบุญบางส่วน บางคนบุญไม่ยอมทำ บุญเก่าก็ไม่มี แต่ขอให้ถูกหวย รางวัลที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะประทานพรให้เราได้อย่างไร ดังนั้น เมื่อได้ทำบุญแล้ว เราจะต้องอุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ หรือที่เราไปขอพรด้วย เพื่อเชื่อมบุญให้ท่านได้เมตตา ประทานพรให้เรา ถ้าที่บ้าน บูชาพระพิฆเนศ พระยาครุฑ พระยานาคราช หรือนางกวัก กุมารทอง แล้วอุทิศบุญให้เสมอ ไม่ว่าจะทำบุญ ทำทาน ไหว้พระสวดมนต์ หรือเจริญภาวนา ปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อได้ขอพร ก็จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่หวัง แต่ไม่ว่าจะยังไง พรจะเกิดผลไม่ได้ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรยังคอยขัดขวาง คุณผู้ฟังคะ เจ้ากรรมนายเวรยังเป็นอีกสาเหตุที่คอยขัดขวางการเจริญรุ่งเรืองไม่ให้ชีวิตเราดีขึ้น บางคนจึงสงสัย ว่าที่ผ่านมาทำบุญใหญ่ตลอด เป็นเจ้าภาพหล่อพระ สร้างโบสถ์วิหาร แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นสักที ก็เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมอโหสิกรรมให้ นอกจากจะทำบุญให้แล้ว ยังต้องกรวดน้ำให้ถูกต้อง เพราะบางทีเราทำบุญใหญ่ แต่กำลังบุญเราส่งไม่ถึงเจ้ากรรมนายเวร บุญที่ได้ทำก็จะเป็นเสบียงบุญ รอโอกาสที่จะส่งผล ในภายภาคหน้า ดังนั้นจึงต้องส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรโดยตรง ด้วยการกรวดน้ำให้ถูกวิธี การกรวดน้ำส่งผลบุญ เราต้องส่งผ่านแม่พระคงคา แม่พระธรณี ให้ท่านเป็นพยาน ในบุญที่เราสร้างด้วยการกรวดน้ำลงดิน นอกจากนั้นให้เชื่อมบุญกับผู้มีวาสนา บารมีสูง อย่างพระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เรานับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านได้บำเพ็ญบารมีมามาก เพื่อที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต บุญบารมีท่านจึงมีกำลังสูง ซึ่งท่านยังเมตตา โปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์อีกด้วย ดังนั้นจึงต้องเชื่อมบุญให้ท่านช่วยแผ่เมตตาไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรา เมื่อได้กรวดน้ำหลังจากไหว้พระ สวดมนต์ หรือทำบุญทุกครั้ง จนเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ จากนั้นผลบุญทั้งหมด จึงจะส่งผล สี่ บุญกุศล ได้ส่งผล การไหว้พระสวดมนต์เป็นการทำให้ผลบุญส่งผลเร็วขึ้น แต่การที่ผลบุญจะส่งผลนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมดีและบุญกุศลที่ได้ทำในอดีตและปัจจุบัน ดังนั้นผลบุญของแต่ละคนที่ได้รับจึงไม่เหมือนกัน ถ้าอยากสุขสบายในภายภาคหน้า ก็ให้ทำบุญทำทานเยอะๆ ซึ่งก็แล้วแต่อานิสงส์ของบุญแต่ละอย่างที่ได้ทำ ผลบุญจะส่งผลแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรรของกรรมดี กรรมชั่ว ของแต่ละคน บางคนอาจจะไม่ได้ทรัพย์สิน เงินทอง แต่ได้ความสุขทางใจ ปราศจากโรคภัย บางคนอาจจะได้มิตรภาพ บริวารที่ดี ปัญหาต่างๆคลี่คลาย ดังนั้นจงอย่าน้อยใจในโชคชะตา อย่าโลภในผลบุญที่ได้ จนเกินกำลังบุญตัวเอง คิดเสียว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดในพระพุทธศาสนาที่มีคำสอนให้เราลดทำกรรมชั่ว ให้สร้างแต่กรรมดี สุดท้ายนี้จากปัจจัยทั้งสี่ข้อ คุณผู้ฟังลองกลับไปทบทวนดู ว่าเป็นเพราะปัจจัยข้อใดที่ทำให้การไหว้พระสวดมนต์ของเรายังไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น การทำให้จิตเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ว่ายากแล้ว แต่การทำให้เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิกรรมยากยิ่งกว่า ทางช่องจิตตพุทธะจึงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านปฏิบัติต่อไป เมื่อน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน ถ้าเราอุทิศบุญให้เขาทุกวัน ทำไมเขาจะไม่ยอมให้อภัยเรา บทกรวดน้ำ อิมินา ปุญญกัมเมนะ ขออำนาจ บุญบารมี แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และด้วยกุศลผลบุญ แห่งข้าพเจ้า เอ่ยชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ถ้าเปลี่ยนชื่อ ให้เอ่ยชื่อเก่าทุกชื่อค่ะ ได้ไหว้พระ สวดมนต์ เจริญภาวนา ในค่ำคืนนี้ ขอฝากกุศล ผลบุญ ผ่านน้ำอุทิศนี้ ไปกับแม่พระธรณี แม่พระคงคา น้อมอุทิศให้กับพระคู่บ้าน คู่เมือง พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ เช่น พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร พระพุทธชินราช หลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่ทวด สมเด็จโต หลวงปู่มั่น ครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่ดู หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอได้โปรดเมตตา แผ่บุญบารมี ถึงข้าพเจ้า และอุทิศบุญบารมีทั้งหมดนี้ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระมหากษัตริย์ ทุกๆพระองค์ และอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และเทวดาใกล้ตัวของข้าพเจ้า ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กราบไหว้บูชา เช่น พระพิฆเนศ พระนารายณ์ ท้าวมหาพรหม พระอินทร์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวเวสสุวรรณ พญาครุฑ พญานาค พญายมราช นายนิรยบาล ยักษ์ พระพิรุณ พระภูมิเจ้าที่ แม่นางกวัก กุมารทอง เพื่อนสาราสัตว์ น้อยใหญ่ เจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้า ที่มาถึงตัวแล้ว และกำลังจะมาถึงตัว ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ให้ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าผ่านพ้นปัญหาที่ข้าพเจ้ากำลังมีความทุกข์ อยู่ณตอนนี้ ให้หมด ให้สิ้น อย่าหลงเหลือ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไป ด้วยเดชะผลบุญ แห่งข้าพเจ้า อุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัย ให้ถึงพระนิพพาน ในปัจจุบัน และอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเทอญ พุทธัง อนันตัง ธัมมัง จักกวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโย โหตุ ค่ะ และสุดท้ายนี้ ทางช่องจิตตพุทธะ ก็ขออนุโมทนา สาธุบุญ กับคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ขอให้ท่านมีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีงาม ทุกคน ทุกท่าน สาธุ